สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .5 ทุกคนนะคะวันนี้นะคะในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนออนไลน์กันอีกแล้วเนอะนะคะเราจะเรียนเรื่องอะไรกันในวันนี้คำํำบุพบทเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ครูจะมาสอนนะักเรียนเกี่ยวกับคำํำเชื่อมนั่นเองค่ะ คำเชื่อมนะคะคำเชื่อมคืออะไรนะคะนักเรียนเปิดไปหน้าที่11เดลยนะคะครูจะสอนตามหนังสือเลยนะคะเพื่อนักเรียนมีหนังสืออยู่ในมือตัวเองทุกคนแล้วนะคะคำเชื่อมคืออะไรคะคำเชื่อมมันบอกว่าเชื่อมก็คือคําที่ใช้เชื่อมคํากลุ่มคานะคะหรือประโยคเข้าด้วยกันนั่นเองคําเชื่อมนะคะจะเชื่อมคําด้วยการเชื่อมประโยคนะคะเชื่อมกลุ่มคำใช่ไหมคะมักจะมีคำว่าเช่นและกับ ต่นะคะหรือเพราะนะคะคำเชื่อมนะคะนักเรียนดูที่แผนผังนะคะก็จะมีแสดงความหมายคล้อยตามการแสดงความหมายแตกต่างกาันแสดงความหมายเป็นเหตุเป็นผลกันแล้วก็แสดงความหมายให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเรามาดูชนิดที่1กันเลยนะคะคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมคำนะคะเช่นเชื่อมคำนามกับคำนาม หรือคำสรรพนามกับคำสรรพนามนะคะเช่นนะคะพี่กับน้องชอบเตะฟุตบอลคำนามก็คือพี่ใช่ไหมคะคำเชื่อมก็คือคำว่ากับคำนามก็คือคำว่าน้องนะคะเพราะฉะนั้นนะคะจะแสดงความหมายลักษณะไหนคะคอยตามกันก็คือพี่กับน้องนั้นทำไมคะขอเตะฟุตบอลด้วยกันนะคะคำว่ากับเชื่อมคำนามกับคำ นามนะคะตัวอย่างที่สองค่ะฉันและเธอเดินไปโรงเรียนด้วยกันเสมอนะคะฉันก็คือคำสรรพนามใช่ไหมคะเธอก็สรรพนามมีคำว่าและเข้ามาเชื่อมนะคะนั่นหมายถึงว่าคำว่าและเชื่อมคำสรรพนามกับสรรพนามมันเองจะเป็นลักษณะของการแสดงความหมายคอยตามกันเพราะว่าฉันกับเธอนั้นคือเดินไปโรงเรียนด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะปิดเทอมนี้ลูกๆอยากไปเที่ยวทะเลหรือน้ำตกนะคะคำว่าทะเลนะคะก็เป็นคำนามคำว่าน้ำตกก็เป็นคำนามแล้วถูกเชื่อมด้วยคำว่าหรือใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำนี้นะคะคือคำนามที่เชื่อมอะไรคะเชื่อมคำคำนามกับคำนามก็คือทะเลกับน้ำตกนะคะแต่เป็นลักษณะไหนคะ คอยไหมคะไม่ได้คอยนะคะเขาให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมคะว่าจะไปทะเลหรือไปน้ําตกนะคะชนิดที่2นะคะก็คือคําเชื่อมที่เป็นเชื่อมกลุ่มคําตัวอย่างนะคะเด็กคนนี้เรียนเก่งและมีความประพฤติดีกลุ่มคําก็คือเรียนเก่งกับมีความประพฤติดีใช่ไหมคะโดยใช้คําเชื่อมคําว่าและ เด็กคนนี้เรียนเก่งและมีพฤติกรรมดีใช่ไหมคะนั่นแสดงความหมายอะไรคะคล้อยตามกันเพราะว่าเรียนเก่งแล้วก็ประพฤติดีด้วยใช่ไหมคะเมื่อกลับจากโรงเรียนเขาไหว้แม่และกล่าวสวัสดีกลุ่มคำในที่นี้ก็มีคำว่าไหว้แม่แล้วก็คำว่ากล่าวสวัสดีใช่ไหมคะเชื่อมด้วยคำว่าและมีลักษณะแสดงความหมายคล้อยตามกันก็คือ ไหวแม่ด้วยแล้วก็กล่าวสวัสดีด้วยใช่ไหมคะต่อไปค่ะวันหยุดเขามักจะเล่นกีฬาเทนนิสหรือไปเล่นที่สวนสาธารณะคําว่าเล่นกีฬาเทนนิสเป็นกลุ่มคําไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะก็เป็นกลุ่มคําเป็นลักษณะกลุ่มคําเชื่อมกลุ่มคาใช่ไหมคะเห็นไหมคะแล้วเราก็ใช้คําเชื่อมคําว่าหรือแต่หรือในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าวันหยุดเขามักจะ เล่นกีฬาเทนนิสหรือเล่นที่สวนส,สาธารณะถ้ามีคำว่าหรือแสดงว่าเป็นลักษณะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะต่อไปนะคะชนิดที่3ก็คือเป็นการเชื่อมประโยคก,กับประโยคนั่นเองนะคะเชื่อมประโยคอย่างไงนะคะตัวอย่างค่ะพี่ๆชอบเล่นทะเลแต่น้องชอบเล่นก่อกองสายพี่ๆชอบเล่นทะเลพี่ๆชอบเล่นน้ำทะเลเป็นประโยคนึงนะคะ น้องชอบเล่นก่อลองซรายก็เป็นอีกหนึ่งประโยคนะคะเชื่อมด้วยคําว่าแต่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นลักษณะนี้จะเป็นประโยคเชื่อมประโยคแล้วมีคําว่าแต่เป็นคําเชื่อมที่แสดงความหมายทาไมคะแตกต่างเพราะว่าพี่ชอบเล่นทะเลน้องชอบเล่นกองซรายเขาเล่นไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขามีความหมายลักษณะแตกต่างกันนะคะนักเรียนดูให้ดี 2. นะคะเขาไปทํางานสายเพราะรถเสีย ประโยคนะคะเชื่อมประโยคก็คือเขาเนี่ยไปทํางานสายแล้วประโยคต่อไปนะคะก็คือรถเสียเป็น2ประโยคใช่ไหมคะโดยเชื่อมคําว่าเพราะใช่ไหมคะเขาไปทํางานสายเพราะรถเสียเป็นการเชื่อมประโยคกับประโยคโดยใช้คําว่าคําเชื่อมคําว่าเพราะเป็นแสดงความหมายอะไรคะเป็นเหตุเป็นผลเป็นเหตุเป็นผลงไงก็เขาไปงานสายเพราะอะไรคะ รถเสียเพราะรถเขาเสียงไงคะเขาก็เลยไปทางานสายมีเหตุมีผลใช่ไหมคะต่อไปค่ะบัวชอบอ่านหนังสือรามเอ๊บัวชอบอ่านเรื่องรามเกียรติ์แต่แป้งชอบอ่านเรื่องขุนช้างขุนแผนบัวชอบอ่านเรื่องรามเกียรติ์เป็นประโยคหนึ่งใช่ไหมคะแป้งชอบอ่านเรื่องขุนช้างขุนแผนก็เป็นประโยคหนึ่งใช่ไหมคะเป็นลักษณะเชื่อมประโยคกับประโยคที่ใช้คําเชื่อมคําว่า แต่คะถ้ามีคำว่าแต่เนี่ยจะแสดงอะไรคะแสดงลักษณะที่ความหมายแตกต่างกันใช่ไหมคะทีนี้ครูก็ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นความหมายยังไงนะคะค่าคำว่ากับและเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่คอยตามกันแต่ถ้าเป็นคำว่าหรือเนี่ยคำว่าหรือเนี่ยแสดงว่าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึง่งเธอจะกินข้าวหรือกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะเราก็ต้องเลือกว่าเ๋อเราจะกินข้าวหรือกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ หรือถ้าเป็นลักษณะที่ให้เหตุให้ผลก็จะมีคำว่าเพราะใช่ไหมคะก็ให้นักเรียนสังเกตดูจากทำไมคะจากจากอะไรคะจากคำเชื่อมด้วยว่ามันมีลักษณะที่ให้ความหมายไปอย่างไรนะคะแต่ในลักษณะคำเชื่อมของเรานั้นก็จะมีเชื่อมคำใช่ไหมคะเชื่อมกลุ่มคำนะคะแล้วก็เชื่อมประโยคนั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะฟังที่ครูอธิบายเรื่องคําเชื่อมไปแล้วนะคะก็ให้หนักเรียนนะคะทบทวนนะคะเรื่องคําเชื่อมนะคะจากหนังสือหลักภาษาของเราเองนะคะก็คือหน้าที่เท่าไหร่คะหน้าที่11ถึงหน้าที่14นะคะจากนั้นก็เรามาทําแบบฝึกกันเลยนะคะในแบบฝึกนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะเราก็จะทำนะคะหน้าที่19ถึงหน้าที่11กันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแต่ละข้อเป็นยังไงแบบฝึกหนะ้าที่9นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะคําเชื่อมสะพานประสานความหมายนะคะบอกแล้วว่าคําเชื่อมก็คือการเชื่อมคําเชื่อมคําเชื่อมกลุ่มคําแล้วก็เชื่อมประโยคจะบอกความหมายในความหมายที่เป็นลักษณะอะไรคะคอยตามการเป็นเหตุเป็นผลหรือว่าจะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะก็ดูหรือว่าขัดแย้งนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะในข้อแรกเขาให้นักเรียนเนี่ยเลือกประโยคเขียนให้ตรงกับภาพแล้วก็สังเกตคําที่ขีดเส้นใต้นะคะอันนี้ไม่ยากเลยเพราะเขามีภาพมาให้นะคะนักเรียนดูภาพนักเรียนดูคําก่อนพี่มักจะคนน้นคว้าหนังสือหรืออินเทอร์เน็ตสุดาชอบเล่นตุ๊กตาแต่มานะชอบถีบจักรยานคุณพ่อและคุณแม่ชอบอ่านหนังสืออ้อมไม่สบายเพราะเดินตากฝนเมื่อวานภาพแรกเลยเด็กนอนอยู่ แล้วมีผ้าปิดหน้าอยู่นักเรียนว,ว่าเขาทําไมคะเขาเล่นตุ๊กตาอยู่ไหมคะไม่ใช่เพราะฉะนั้นคําตอบนี้น่าจะเป็นอ้อมไม่สบายเพราะตากฝนเมื่อวานอ่าคําว่าเพราะเชื่อมในความหมายอะไรคะเป็นเหตุเป็นผลนะเมื่อเราทำแล้วเราต้องวิเคราะห์ตัวด้วยว่าอะโยคที่เราทํานั้นนะ่ะมันเป็นคำาเคำในคำเชื่อมลักษณะใดให้ความหมายอะไรด้วยนะ เพื่อนๆทราบหรือไม่ว่าคำที่ขีดเส้นใต้ในแต่รับประโยคคือคำชนิดชนิดใดช่วยเติมคำตอบลงไปคำอะไรคะที่เรากำลังเรียนอยู่คำคำอะไรคะคำเชื่อมนั่นเองใช่ไหมคะต่อไปนะคะแบบฝึกหน้าที่10นะคะข้อที่1ใหญ่นะคะเขาให้นักเรียนเติมคำเชื่อมในช่องว่างให้เหมาะสมนะคะ เหมาะสมยังไงดูหนึ่งจุดหนึ่งเธอจุดจุดจุดฉันเป็นเพื่อนกันเธออะไรคะเธอกับฉันใช่ไหมคะสรพนามเชื่อมสรพนามใส่คําว่ากับที่เป็นคอยตามลงไปนะคะเธอกับฉันเป็นเพื่อนกันนะคะ,นนะ,คะต่อไปนะคะข้อที่สองเขาให้นักเรียนระบุคําเชื่อมในประโยคจากนั้นก็วิวิเคราะห์หน้าที่แล้วก็แสดงความหมายคําเชื่อม ในประโยคนั้นนะคะตัวอย่างนะคุณพ่อและคุณแม่ชอบไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะคำเชื่อมแน่นอนคือคำว่าและทำหน้าที่อะไรคะเชื่อมอะไรคุณพ่อและคุณแม่คุณพ่อเป็นคำนามคุณแม่ก็เป็นคำนามเพราะฉะนั้นเชื่อมอะไรคะคำนั่นเองถูกไหมและเป็นคำเชื่อมเชื่อมก็คือคำว่าและทำหน้าที่เชื่อม คำเชื่อมอะไรคะเชื่อมคุณพ่อกับคุณแม่เห็นไหมคะ,ะครูช่วยนะักเรียนอีกข้อหนึ่งข้อที่สองจุดหนึ่งนนกับน,นันช่วยกันทํางานเก็บเงินซื้อบ้านหลังนี้คําเชื่อมคือคําว่ากับค่ะทำหน้าที่เชื่อมอะไรคะนนกับน,นันช่วยกันทำงานน่าจะเป็นเชื่อมเลยคะเชื่อมคําใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเชื่อมคำเชื่อมคำว่าอะไรคะเชื่อมคำว่าที่หนึ่งนะคะคือเชื่อมคำว่านนนคำที่สองก็คือคำว่าน,านันแสดงความหมายอะไรคะคอยตามกันเพราะนนกับน,นันเขาทำอย่างเดียวกันก็คือช่วยกันเก็บอะไรคะเก็บเงินใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็สอนนักเรียนเกี่ยวกับคําเชื่อมนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ให้แบบฝึกหัดเราด้วยนะคะในสัปดาห์หน้านะคะเราก็จะมาทําแบบฝึกหัดต่อนะคะที่ยังเหลืออยู่ในหน่วยการเรียนรู้ของเอ่อในในหน่วยที่2ของนักเรียนนะคะแล้วก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันให้ดีนะคะเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นเราก็จะมาออนไซต์นะคะเปิดเรียนกันเจอกันที่โรงเรียนนะคะคิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะบ๊ายบาย Bye.